จังหวะไม่ธรรมดาแพทริกยังไง แพทริกต้องเต้นยังไงครับเอ้ย เฮ้ย เอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ย ดูให้ดีนะว่ากล้องไปอยู่ที่ใครนะไฟ follow นะระหว่างนี้ก็
ผมมาแล้วผมมาแล้วพี่คิว
มาดูกันครับ
อยู่ไหนอ่ะ
ผมอยู่ตรงนี้
รอดูก่อนว่าหน้าจอ
ผมอยู่นี้ผมจับใครเดี๋ยวดูเดี๋ยวจับใครดูก่อน
ดนตรีค่อยๆไปดนตรีค่อยๆไป
เดี๋ยวค่อยมาฮะ
ดูที่หน้ากล้องให้ดี
ดูที่หน้าจอให้ดีนะฮะว่าเป็นใครนะ
เจอตรงไหน หน้าใครนะฮะ
เป็นใคร เป็นใคร
อ้าวลองดู
อาจังหวะมาโยกทุกคนโยกครับจะกล้องจะไปจับทุกคนโยกครับทุกคนโยกครับกล้องจะไปจับ
ทุกคนไปพร้อมกัน แพทริกก็ต้องไปด้วย
กล้องเลือกให้ผมเลยกล้องเลือกให้ผมเลย
ตอนนี้แพทริกกำลังรออยู่ ไปยังกล้องเอาเรื่องยังกล้องเรื่องยัง
ใครฮะ ใคร ฮะ
Let's go.
เรื่องเลยเรื่องเลย
ใครฮะ
อยู่ไหน
ใครฮะ ใครฮะ
คือ
คนไหน
ใครฮะ
คนนี้เหรอ
คนนี้ไหม
คนนี้เหรอ
มากล้องมากล้องมา
โอเค
ว้าว
กล้องมา
โอ้ แพทริกแล้ว
ว้าว
พี่แพทริก
ว้าว
เดี๋ยว
โอ้
แป๊บเดียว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 นะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เหมือนแพทริกเต้นตรงไหนเนี่ย
ไม่ใช่
เดี๋ยวผมลงเวทีแล้วกันผมไม่ได้
กติกา แป๊บหนึ่งคือกติกาเขามีบอกว่าให้เต้นไปพร้อมศิลปิน
เออใส่ไม่รอเลย
แต่พี่เขาไม่รอศิลปิน
ใส่ไม่รอแพทริกเลย
ไปคนเดียว
เออ
คือเมาทิ้งเพื่อนเลย
อยากบอกอะไรกับแพทริกครับ
เดี๋ยวขอเต้นคู่กันหน่อยพี่เมื่อกี้ไม่คู่กันเลย
อ๋อโอเค แพทริก อย่างนี้เลย
เอาแป๊บนึงนะ
ถ้าเต้นคู่ ช่วยรอ step แพทริกด้วย
คุณต้องรอศิลปินผมด้วย
อย่าใช้พื้นที่เยอะเกินไปแพทริก
พร้อมนะครับ พร้อมนะครับกล้องจับกล้องจับนะครับถ้าพร้อมแล้วพี่คิว
music มา
ไป
เฮ้ย
จังหวะ
เอาจริงนะ
โทษนะ
จังหวะแรกผมงงนะท่าเต้นของแพทริกกับแฟนคลับเจ้าบาดะ
ไม่ใช่
อะไรก็
เขา
เขากำลัง
ไม่รู้
ระแวงผมอ่ะ
เขาเคลียร์
อ๋อ
เออผมแบบภาษาเต้นนี้แล้วเขาแบบ
ไม่เขาเคลียร์กันอยู่ใครจะเริ่มก่อนใครจะเริ่มก่อน
อ๋อใครจะเริ่ม step ก่อนโอเคโอเค
รางวัลของคุณคือให้พูดความในใจอยากบอกอะไร
หล่อ
อยากบอกอะไรเชิญได้เลย
หล่อจริง
สั้นๆนะสั้นๆสั้นๆ
อายุวัณโณ สุขัง พลัง
ขออีกที3
โอ้
2 1
อายุวัณโณ สุขัง
สาธุ
โหให้พรแพทริกซะด้วย โอเค
อายุวัณโณสุขะพลังแพทริกสาธุครับผม
สาธุ
โอเคคนที่สองครับคนที่สอง
โอเค คนต่อไป
คนที่สอง
ดนตรี